พี่น้องคนไหนสนใจนะครับ อยากได้แนว ทุนแรงนะครับบ่ต้องแบกต้อง หามอีกนะครับก็ โทรติดต่อสอบถามเบิ้งนะครับ ที่อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับเด้อนี่ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะพี่น้อง เบอร์โทรตามนี้นะครับศูนย์เก้าแปดห้าเออหนึ่งห้าสองสามศูนย์สี่ศูนย์นะครับ เออเบอร์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งสามเจ็ดแปดสามสองหกแปดนี่พี่น้องเด้อ หรือจะเข้าไปเบิ่งผลงานทั้งช่อง YouTube อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ หรือมี Facebook นะเป็น Facebook ก็พิมพ์เข้าไปอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ไปที่ขึ้นมาเลยนะครับ ผลงานเขาหลายนะครับ นี่ พี่น้องอย่าไปยกอ้อยยกมันนะครับได้เมดนะครับ ทั้งนี่ที่ข้าวโพดนะครับบางคนเพิ่นก็ไปยกแตงโมแตงไทยนะครับเพิ่นปลูกแตงปลูก นี่เพิ่นก็ไปยกนะครับ นี่สวยงามนะครับ หางทุกอย่างจะได้คือเก่านะพี่น้องนี่ ระบบ ฐานไถฐานดันนะครับจะได้คือเก่า อันนี้อยู่บ้านหยังครับ
บ้านบาดาลครับ
บะบ้านด่าน
บาดาล
บะด่านอยู่ตรงข้ามกับตาซังเลยเนาะครับ
ครับ
ก่อนสิ
ขึ้นน้ำเขียว
ขึ้นวังน้ำเขียวนะครับผู้ใดอยากเบิ่งตัวแท้มาเบิ่งได้เด้อครับเด้อ
มาเบิ่งได้เลย
นะครับ
สวยงามสวยงาม
สวยงามมันได้ถึกใจป่ะครับ
ถึงใจอยู่ครับ
ถึกใจ
<laughs> ดีดีดี จะได้ไปยกมันอยู่นี่ล่อยกมันเจ้าของ
เรายกมัน
ครับ
ท่านได้กู้ป่ะครับ
แต่เด็กกูกับล่อนี่แหละ
โอ้ร้อยนางยกอยู่
<laughs> ล่ออยู่
บ่มีบ่มีคนแบก
บ่มีคนแบกพ่อแบกพ่อ
เออ บ่แบกพอมันนะครับ
ทุนทุน
นี่นี่นะครับ ผู้ใด บ่อยากแบกสั่งเด้อครับเด้อนะครับ นะครับแต่เสร็จจากนี้ไปอำเภอปักธงชัยอีกสามคันนะครับอยู่ปักธงชัยสามคันนะครับใกล้ๆกันนี่แหละครับครับถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับเด้อ